ทำไมพระพุทธองค์จึงทรงให้ข้อธรรมกรรมฐาน40ข้อก็เพราะเอาไว้ให้เหมาะสมกับจริตของบุคคลต่างๆที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดจิตใจของตนให้สงบเป็นสมาธิได้ง่าย ที่เราทุกคนพากันพินิจพิจารณาดูแล้วว่าการที่จริตของตนเองนั้นเป็นจริตชนิดไหนถ้าหากเราเข้าใจว่าตนเองเป็นจริตชนิดนี้มันก็มีทางแก้ไม่ให้จริตของเรานั้นเป็นไปตามอำนาจที่มันคิดมันอ่านไปอย่างนั้นเพื่อจะหาวิธีแก้ไขเหมือนบุคคลมีราคะจริตก็ต้องพิจารณาเรื่องสิ่งทั้งหลายเมื่อเราเห็นเสื้อผ้าและสิ่งของต่างๆให้มันเป็นของที่สกปรกได้เป็นเครื่องสกัดกั้นความจิตจะมาแก้ไขเพื่อให้เข้าใจจึงจะละได้เขาเรียกว่าพิจารณาถึงความสกปรกหรืออสุภกรรมฐานถ้าบุคคลมีโทสะจริตชอบโกรธเกลียดง่ายก็ต้องมาแผ่เมตตา เพื่อผูกความรักความเมตตาเกิดขึ้นกับเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเกิดมาร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันถ้าหากเราแผ่เมตตาให้พวกเหล่านั้นก็จะเกิดมีเมตตาเกิดขึ้นก็จะดับโทสะจริตก็คือด้วยความเมตตา นั้นบุคคลกำลังโกรธถ้าหากเมตตาเขาแล้วมันก็หยุดโกรธทันทีเลยน่าแจ่มชื่นเบิกบานแจ่มใสเลยก็เรียกว่า ระงับความโกรธเอาไว้ได้ท่านว่าโมหะจริตคือความหลงไหลต้องอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ มันไปหาครูบาอาจารย์ผู้มีจิตใจหนักแน่นเพื่อให้ท่านสอน ท่านก็จะตักเตือนแนะนำสั่งสอนเราให้รู้จักมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย คนที่มีความหลงไหลให้มาระลึกถึงพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง เพื่อให้จิตใจของเรานั้น มารวมอยู่ในพระรัตนตรัยเคารพพระรัตนตรัย อันนี้ถ้าจิตใจของบุคคลมีศรัทธาจริต ผู้เชื่อง่ายก็ให้เชื่อหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถขัดเกลากิเลสในจิตใจของท่านหมดจดได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ เพื่อให้ใจของเรานี้เชื่อไปในพระพุทธเชื่อไปในพระธรรมคำสอนของพระองค์สอนไว้แล้วเชื่อมั่นว่าพระองค์สอนสัจธรรมของจริง อันนี้เราระลึกถึงพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เรามีความเลื่อมใสน้อมนึกระลึกถึงท่าน เราก็ระลึกถึงในฝ่ายที่ถูกหรือว่าระลึกถึงพระรัตนตรัยนี่คือบุคคลที่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้จริงถ้าทำคำสอนของพระองค์นั้นสอนเรื่องจริงไม่หลอกลวงใครพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังคำเทศของพระพุทธเจ้าแล้วกำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตนเองจนได้บรรลุธรรมดวงตาเห็นธรรมนำตนเองให้ก้าวล่วงทุกข์ไปได้ทำให้จิตใจของพวกเรานี้มีศรัทธาเลื่อมใสนี่บุคคลที่ศรัทธาจริตเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ วิตกจริตคือบุคคลที่วิตกวิจารนั้นถ้าครูบาอาจารย์ให้ข้อธรรมกรรมฐานข้อใดก็ตัดสินใจปฏิบัติไม่ต้องวิตกวิจารสงสัยอะไรว่าการปฏิบัติมาตั้งใจปฏิบัติก็ย่อมได้บรรลุธรรมดวงตาเห็นธรรมนำความสงบมาให้เกิดขึ้นแก่ตนได้รับผลรับประโยชน์ทำให้ตนเองนี้ได้มีความผาสุกเกิดขึ้นแล้วก็ตัดสินใจเชื่อมั่นว่าการปฏิบัตินี่แหละทำให้บุคคลมีความสุขได้ละบาปความชั่วได้ปฏิบัติความดีได้แล้วก็เชื่อมั่นอันนี้พุทธิจริตบุคคลที่ไปศึกษามาหลายวัดหลายวาหลายคณาจารย์เมื่อเราปฏิบัติแล้วก็ทำกรรมฐานที่ปฏิบัติมาหลายอย่างมันก็ไม่สงบสักทีเรียกว่า จิตใจของเราก็ยังพุ่งช่านอยู่ คนชนิดนี้เพิ่นให้เจริญไตรลักษณ์คำว่าไตรลักษณ์คือเจริญความไม่เที่ยง สิ่งของทั้งหลายเป็นสังขารภายนอกก็ดีสังขารภายในก็ดีเห็นของที่ไม่เที่ยงถ้าบุคคลใดยึดบุคคลนั้นก็มีความทุกข์เกิดขึ้นสิ่งที่ไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์สิ่งใดมีความทุกข์สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนของบุคคลผู้ใดเป็นวัตถุธาตุธรรมชาติธรรมดาของเขา นำมาเจริญอย่างนี้เมื่อเราเจริญก็สามารถที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นมีความสงบเป็นสมาธิได้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสั่งสอนให้พวกเรานั้นเข้าใจในจริตของตนเองและรู้จักในสิ่งที่จะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาในภายในจิตใจของตน เพื่อจะให้หลุดพ้นออกไปจากสิ่งที่มีความกังวลทั้งหลายดังได้กล่าวมานั้นเป็นต้นที่เราทุกคนที่ได้พากันประพฤติปฏิบัติตั้งใจอยู่ปฏิบัติอยู่เดี๋ยวนี้เราขอให้พินิจพิจารณาดูถ้าเรามีจริตอะไร ถ้าเรารู้จักจริตของตนก็สามารถที่จะหาข้อมูลต่างๆที่มาระงับดับจริตของตนเองลงไปทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิได้